เด็กไทยกำลังเผชิญอันตรายที่ซ่อนเร้น เบาหวานชนิดที่สองกำลังกินชีวิตของเด็กๆเราไปทีละขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กวัยรุ่นหรือแม้แต่คนเริ่มทำงานตอนต้นแต่ทำไมทุกคนถึงพลาดเรื่องนี้ วันนี้เราจะเจาะลึกข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญพร้อมไขข้อสงสัยว่าการเลี้ยงดูผิดๆสามารถเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไรและขยายสิทธิคัดกรองจะช่วยป้องกันได้แค่ไหนบางทีคุณอาจคิดว่ามันยังห่างไกลแต่เมื่อได้เห็นตัวเลขจริงๆจากการสัมภาษณ์กับศ.คลินิกแพทย์หญิงสุภาวดีลิขิตมาศกุลอุปนายกสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยก็จะเห็นภาพชัดเลยว่าปัญหา นี้กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะเบาหวานชนิดที่สองซึ่งเป็นชนิดที่สามารถควบคุมและป้องกันได้ตั้งแต่ต้นแต่กลับกำลังคุกคามร่างกายเด็กไทยมากขึ้นเรื่อยๆแต่ที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้นอีกคือหากเด็กป่วยเบาหวานไปเพียงแค่ สองถึงห้า ปีก็อาจเจอภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมาแทบจะทันทีเช่นโรคหัวใจความดันโลหิตสูงหรือปัญหาไตซึ่งไม่เพียงแต่ส่งผลต่อชีวิตส่วนตัวแต่ยังนำไปสู่โรคเรื้อรังอื่นๆที่กลายเป็นภาระตลอดชีวิตในเมื่อเด็กเหล่านี้คือกำลังหลักของประเทศที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับสังคมในอนาคตแต่กลับต้องเสียเวลาไปกับการรักษาพยาบาลแทน โดยยังกระทบต่อระบบบริการสุขภาพที่ต้องรองรับผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามเบาหวานไม่ไกล ใช่แค่โรคส่วนตัวแต่เป็นปัญหาสังคมที่อาจทำให้ประเทศสูญเสียทรัพยากรสำคัญไปทั่วหน้า ลองคิดดูสิถ้าคุณเป็นพ่อแม่คุณจะรู้สึกอย่างไรถ้าลูกต้องเป็นเบาหวานตั้งแต่อายุน้อย แต่ที่นี่เรามีข้อมูลจากศ.คลินิกแพทย์หญิงสุภาวดีที่ชี้ชัดว่าปัจจัยหลักมาจากการเลี้ยงดูและไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมาะสมเช่นผู้ปกครองให้น้ำหนักลูกอ้วนเกินไปโดยไม่ตั้งใจเพราะการกินอาหารไม่สมดุลการขาดการออกกำลังกายหรือแม้แต่การเจริญเติบโตที่น้ำหนักกับส่วนสูงไม่สมบูรณ์แบบยิ่งกับเบาหวานชนิดที่สองซึ่งเกิดจากพฤติกรรมเหล่านี้เป็นหลักการป้องกันจึงสำคัญกว่าการรักษาแต่ทำไมการรณรงค์ยังไม่เข้าถึงเด็กไทยได้เต็มที่นี่อาจเป็นประเด็น นอที่เราต้องถกเถียงกันบางคนอาจอ้างว่าผู้ปกครองควรรับผิดชอบเอง แต่จริงๆแล้วภาครัฐต้องเข้ามาช่วยมากกว่านี้หรือไม่ และนี่คือส่วนที่หลายคนพลาดไปจากสถิติที่สมาคมโรคเบาหวานรวมกับสมาคมต่อมไร้ท่อเด็กและวัยรุ่นไทยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.และสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข สวรส รวบรวมข้อมูลจากโรงพยาบาล สามสิบเจ็ด แห่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าเบาหวานชนิดที่หนึ่งซึ่งมาจากความผิดปกติทางพันธุกรรมที่ร่างกายผลิตอินซูลินได้น้อยหรือไม่ผลิตเลยกำลังพบเห็นในเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเคสทั้งหมดในขณะที่เบาหวานชนิดที่สองซึ่งเกิดจากไลฟ์สไตล์และพันธุกรรมผสมกันก็พบมากในเด็กโตวัยรุ่นและวัยทำงานตอนต้นถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และตัวเลขนี้กำลัง งอเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเหมือนกับว่ากลุ่มนี้จะเป็นต้นน้ำของโรคเรื้อรังอื่นๆ เพราะถ้าไม่ควบคุมเบาหวานให้ดีก็จะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพยาวนานเช่นหัวใจหรือไตล้มเหลวซึ่งสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งได้ยินเรื่องนี้ให้นึกภาพง่ายๆว่าเบาหวานเหมือนเครื่องยนต์ที่ขาดน้ำมันเชื้อเพลิงหากไม่เติมหรือดูแลก็จะดับและเสียหายมากมาย ศคลินิกแพทย์หญิงสุภาวดีอธิบายเพิ่มเติมว่าสาเหตุหลักของเบาหวานในเด็กมีสองแบบหลักๆสำหรับเบาหวานชนิดที่หนึ่งมักเกิดจากพันธุกรรมที่ร่างกายไม่ผลิตอินซูลินได้ซึ่งอาจแสดงอาการตั้งแต่อายุหกเดือนหรือบางคนตอนอายุ ห้าถึงสิบ ปีแต่ผู้ปกครองมักสังเกตยากเพราะอาการคล้ายผู้ใหญ่แต่รุนแรงกว่ามากเช่นเลือดเป็นกรดหายใจลำบากและเสี่ยงชีวิตถ้าไม่รักษาในทันทีแต่ที่สำคัญคือเบาหวานชนิดที่สองนี้ป้องกันได้ง่ายกว่าเพราะมาจากพฤติกรรมและพันธุกรรมแต่เราสามารถหยุดมันได้ตั้งแต่ต้นโดยสังเกตจากความอ้วนรอยดำที่คอหรือที่เรีย ยกคอคาร์บอน การกินหวานมากหรือขาดการเคลื่อนไหวผู้ปกครองควรปรับไลฟ์สไตล์ลูกเช่นพาไปตรวจสม่ำเสมอไม่รออาการและถ้าป่วยแล้วก็ควบคุมด้วยอาหารและการออกกำลังกายหากเสี่ยงก็ลดความเสี่ยงด้วยการเปลี่ยนนิสัย นอกจากนี้ศคลินิกแพทย์หญิงสุภาวดียังเน้นถึงการรักษาเบาหวานในเด็กว่าระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติบัตรทองสามสิบบาทได้พัฒนาสิทธิประโยชน์ให้ครอบคลุมมากขึ้นโดยเฉพาะเบาหวานชนิดที่หนึ่งที่ให้ยาอินซูลินอุปกรณ์ฉีดและแผ่นวัดน้ำตาลในเลือดสี่แผ่นต่อวันเพื่อให้เด็กและผู้ปกครองตรวจระดับน้ำตาลก่อนอาหารสามครั้งและก่อนนอนซึ่งสำหรับใครที่ไม่คุ้นเคยแผ่นวัดน้ำตาลนี้คือเครื่องมือเล็กๆที่ช่วยเจาะปลายนิ้วเล็กน้อยเพื่อดูค่าน้ำตาลแล้วคำนวณปริมาณอินซูลินที่ต้องฉีดให้เหมาะสมหากทำเป็นประจำและปรับพฤติกรรมก็สามารถมีชีวิตปกติได้โดยควบคุมน้ำตาลไม่ให้เกินเกณฑ์ อย่างไรก็ตามการรักษานี้ไม่ได้ง่ายเพราะต้องอาศัยแพทย์และพยาบาลที่เชี่ยวชาญในการสอนเด็กและผู้ปกครองให้ดูแลตัวเองได้รวมถึงการเปลี่ยนแปลงนิสัยการกินอย่างต่อเนื่องสำหรับเบาหวานชนิดที่สองซึ่งพบมากในเด็กโตวัยรุ่นและวัยทำงานตอนต้นโดยสาเหตุหลักมาจากการกินไม่ดีสิทธิ์ก็ครอบคลุมการรักษาเช่นกันแต่ที่นี่คือจุดที่เกิดความขัดแย้งการคัดกรองเบาหวานชนิดที่สองยังจำกัดเฉพาะคนอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปที่ได้ฟรีหมายความว่าเด็กอายุต่ำกว่าต้องจ่ายเองซึ่งอาจเป็นอุปสรรคใหญ่บางคนอาจเห็นด้วยว่าควรขยายสิทธิ์ให้ทุกคนแต่คนอ นื่นอาจโต้แย้งว่าทำไมต้องใช้งบประมาณกับเด็กที่ยังไม่แสดงอาการแต่ลองคิดดูถ้าคัดกรองตั้งแต่เด็กจะช่วยป้องกันโรคได้มากแค่ไหนและลดค่าใช้จ่ายในอนาคตศคลินิกแพทย์หญิงสุภาวดีย้ำว่าสมาคมโรคเบาหวานต้องการขยายสิทธิ์คัดกรองให้ครอบคลุมอายุต่ำกว่า สามสิบ ปีหรือแม้แต่ สิบ ปีขึ้นไปเพราะผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่สองเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและภาวะแทรกซ้อนเกิดเร็วกว่าเบาหวานชนิดที่หนึ่งเช่นเด็กวัยรุ่นบางคนป่วยแค่ สองถึงห้า ปีก็มีปัญหาไตหรือหัวใจแล้วซึ่งเป็นกลุ่มที่รัฐต้องเอาใจใส่เพราะส่งผลต่อสังคมทั้งระบบรวมถึงการสูญเสียกำลังคนในชาติ ส่วนตัวมองว่าต้องควบคุมเบาหวานในกลุ่มนี้อย่างเข้มงวดเพราะเด็กเกิดใหม่น้อยลงแล้วหากเกิดมาแล้วเสี่ยงเบาหวานจนมีโรคประจำตัวก็กระทบครอบครัวสังคมและระบบสุขภาพที่ต้องดูแลโรคเพิ่มเติมใช้งบประมาณมากขึ้นศคลินิกแพทย์หญิงสุภาวดีกล่าวและแนะนำว่าการคัดกรองจะช่วยเห็นความเสี่ยงได้ทันทีเช่นถ้าอ้วนก็ลดน้ำหนัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสำหรับคนอายุต่ำกว่า สามสิบ ปีที่ป่วยแล้วต้องมีระบบควบคุมเข้มเพื่อให้โรคสงบซึ่งเป็นเป้าหมายหลักในการจัดการเบาหวานวันนี้ ในท้ายที่สุดศ.คลินิกแพทย์หญิงสุภาวดีเรียกร้องให้ทุกฝ่ายร่วมมือตั้งแต่ผู้ปกครองที่ต้องรู้จักเบาหวานในเด็กโดยเฉพาะชนิดที่สองซึ่งป้องกันได้ด้วยการไม่ให้น้ำหนักเกินกินสมดุลเสริมผักและออกกำลังกายให้สมวัยแม้อ้วนแล้วก็ลดด้วยการเคลื่อนไหวและสำคัญที่สุดคือต้องเปลี่ยนมุมมองจากเด็กอ้วนน่ารักเป็นเด็กอ้วนเสี่ยงโรคเพราะเบาหวานเป็นจุดเริ่มต้นของโรคอื่นๆในอนาคตการเลือกอาหารอย่างฉลาดเช่นสมดุลข้าวแป้งโปรตีนและใยจากผักจะปลูกฝังนิสัยที่ดีให้ลูกจนโตขึ้นซึ่งวันนี้ผู้ปกครองหลายคนพาลูกมาปรึกษาแล้วพบ ว่าลูกไม่กินผักเลยแต่กินโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันเยอะเกินไปนี่อาจเป็นความผิดพลาดที่พ่อแม่หลายคนมองข้าม และนี่คือจุดที่เราต้องถกเถียงภาครัฐควรขยายรณรงค์ป้องกันเบาหวานให้เข้าถึงเด็กและวัยรุ่นมากขึ้น เพราะตอนนี้ยังเน้นผู้ใหญ่เป็นหลักเพื่อสุขภาพคนไทยในอนาคตคุณคิดอย่างไรผู้ปกครองควรรับผิดชอบเต็มร้อยหรือรัฐต้องสนับสนุนมากกว่านี้และถ้าคุณเห็นว่าเบาหวานในเด็กเป็นปัญหาหนักคุณจะทำอะไรเพื่อช่วยป้องกันแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะอาจจะมีมุมมองใหม่ๆที่น่าสนใจ